สวัสดีค่ะ อยู่กับ Young at Heart Show แล้วก็อยู่กับทาราเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยเรามีเรื่องมาฝากสาวๆกันนะคะสำหรับสาวๆท่านไหนที่ชอบใส่รองเท้าส้นสูง แล้วก็เกิดอาการแบบตึงน่องปวดเข่านะคะต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเรามีวิธีการบริหารเพื่อบรรเทาอาการมาฝากกันนะคะและตอนนี้เราก็อยู่กับคุณใหม่แล้วก็คุณดานักกายภาพบำบัดจากโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นกันบ่อยๆเลยค่ะ คือใส่ส้นสูงแต่ปวดร้าวน่องมากๆ ทำไมมันถึงปวดน่องอะคะ
ก็เพราะว่าตอนที่เรายืนนะคะเราใส่ส้นสูงใช่ไหมคะปลายเท้าเราอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาน่องมันก็เป็นการหดตัวของน่อง
ค่ะ ค่ะ อ
ที่หดตลอดเวลาเพราะว่าฉะนั้นพอเราถอดรองเท้าแล้วเรามาเดินเราก็จะมีรู้สึกว่าเหมือนมันถูกยืด
ื ม โอเค อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ปวดน่องนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะทุกครั้งป่ะคะหลังจากใส่ส้นสูงควรจะบริหาร
ก็จริงๆแนะนำว่าควรจะก่อนและหลังใส่รองเท้าส้นสูงเลยค่ะเพราะว่าก่อนก่อนการใส่รองเท้าส้นสูงอะค่ะเราเป็นการยืดออกกำลังกายเนี่ยก็เหมือนบริหารกล้ามเนื้อเขาก่อนให้เขารู้ตัวมีการเตรียมพร้อมของกล้ามเนื้อค่ะแล้วพอหลังจากที่ทำเราใส่รองเท้าส้นสูงเสร็จแล้วมายืดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะค่ะ
ก่อนและหลัง ค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มท่าบริหารกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะท่าแรกนะคะเราก็เริ่มโดยการที่เราจะยืดน่องก่อนนะคะ
ค่ะ
โดยที่เราก็จะทำการเวลานั่งนะคะนั่งออกมาจากขอบเก้าอี้นิดนึงนะคะแล้วก็ขาข้างที่ต้องการยืดนะคะกระดกข้อเท้าขึ้น
ค่ะ
นะคะให้รู้สึกตึงที่บริเวณน่องนะคะตรงช่วงนี้นะคะแล้วก็ค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบวิ
ค่ะ ค่ะ โอเค อันนี้คือท่าแรกง่ายๆ แต่ควรจะนั่งอยู่บนเก้าอี้ในตอนทำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ท่าที่สองนะคะ
ท่าที่สองก็ยังอยู่บนเก้าอี้นะคะโดยการที่เวลาทำท่าที่สองนะคะนั่งนะคะเข้ามานิดนึงนะคะแต่ว่าไม่ต้องถึงกับว่าติดกับ
ค่ะ
ข้อพับเราติดกับเก้าอี้เลยนะคะแล้วก็เวลาเริ่มของท่านี้นะคะเราจะไม่เริ่มจากการที่งอเข่าเยอะนะคะ
ค่ะ อื
เราจะสไลด์ออกไปข้างนอกนิดนิดนึงนะคะให้เกินเก้าสิบองศามานิดนึงนะคะแล้วก็เตะขึ้นนะคะช้าๆเพราะว่าเวลาเรายืนนะคะกล้ามเนื้อหน้าขาเราตรงนี้ก็ต้องทำงานเช่นเดียวกันค่ะ
ม ค่ะ ค่ะ อันนี้ปลายเท้าต้องลงหรือขึ้นคะ
แล้วก็ลง ก็คือปลายเท้าถ้าไม่ตึงจนเกินไปสามารถที่จะกระดก
กระดกขึ้นได้เหมือนกันโอเค
เพิ่ม ได้เหมือนกันใช่ค่ะแต่ถ้าตึงก็ไม่ต้อง
ก็จะเป็นทั้ง ทั้งน่องและเข่าเลย
ใช่ค่ะ
โอเค อันนี้ก็สลับข้างเหมือนกัน
สองข้างใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูท่าที่สามกันนะคะ ท่าที่สามเนี่ยอาจจะต้องขยับจากการนั่งมาเป็นยืน แล้วก็ใช้เก้าอี้ในการประคองแทนถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ทำยังไงบ้างคะ
ก็เวลายืนนะคะก็ให้กางขานิดนึงนะคะไม่ต้องกว้างมากนะคะแล้วก็ปลายเท้าชี้ไปข้างหน้าทั้งสองข้างนะคะเอามือจับเก้าอี้นะคะเพื่อเพิ่มความมั่นคงนะคะแล้วก็เขย่งปลายเท้าขึ้นนะคะช้าๆนะคะนับหนึ่งถึงห้าเหมือนกันนะคะแล้วก็ลง
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เราก็ทำประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะเราก็ทำการกระดกข้อเท้าขึ้นนะคะอันนี้ก็ต้องระวังของการเรื่องของการหงายหลังนิดนึงนะคะ
ค่ะ อืม ก็เลยต้องประคองเก้าอี้ไว้
แต่ว่า ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วอาจจะเป็นกำแพงหรือว่าอย่างอื่นก็ได้
ได้ค่ะ
ค่ะ
ท่านี้ก็ต้องระวังว่าไม่ใช่กระดกขึ้นแล้วมาอย่างนี้นะคะเนาะก็คือตัวตรงแล้วก็กระดกข้อเท้าขึ้น
อืม ไปแค่ข้อเท้าอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
โอเค อันนี้ก็จะยืดน่องใช่ไหมคะ
เนาะใช่ค่ะ
จริงๆสำหรับใครที่ เอ่อ ต้องใส่ส้นสูงทุกวัน ทำทุกวันก็จะดีมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำได้ทุกวันไม่จำเป็นต้องคนที่ใส่ส้นสูงอย่างเดียวคนทั่วไปก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ
โอเค วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณใหม่แล้วก็คุณดามากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท misterban ดอท คอม ค่ะ แต่ว่าสำหรับวันนี้ Young@HeartShow หมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ